นะครับสวัสดีครับ FC ผมทั่วประเทศนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วขอให้ร่ำรวยครับฝากเข้ามาครับกดติดตามกด Subscribe ไปด้วยนะครับเห็นว่าแจ็คว่ามีมาแต่ไสอีกหนึ่งลายมาตั้งแต่กี่โมงแจ็ค
9 โมง 10 โมงครับ
เดี๋ยวถ่ายเป็นหลักฐานไว้ไป อยู่ไหนจันอยู่ไหนตอนนี้ มาตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม ไปมาดิมาได้ใส่วะ
มาแต่ นครพนมครับ
ฮะมาดิ
มาแต่นคร
มาใส่ดิ
นครพนม
มึงกินข้าวมายัง กินข้าวแล้วยัง
ครับ
มาเขาห้องมันแดด
ครับไป
แจ็คมันเหม็นอะไรวะแจ็ค อะไรเน่าวะ เหม็นอะไรเน่าไหมแถวนี้
เหม็นอยู่หมามันชอบลากก้อนถุงมากินแต่ผมเก็บไปแล้วครับ
มาใส่
มาแต่นครพนม
มึงจะไปใส่
มาหาไอ้
มึงมาหากูเรื่องหยัง
มาขอทำงาน
บ่มีงานเฮ็ด บ่มีงานเฮ็ดบ่มีหม่องอยู่บ่มีเงินจ้างไปแล้วตอนนี้
ครับ
เฮ้ยแจ็คมันเหม็นอะไรวะ หาดูกินหน่อย มึงมาหอดไหนยังม่วง
เอามาตอน บ่ายโมง
กินข้าวกินน้ำเดี๋ยวเรือส่งค่ารถกลับเนาะ
ครับ
มันบ่มีหม่องอยู่มันบ่มีหม่องนอนมันบ่มีงานคันมีงานเดี๋ยวมึงถ่ายติดตามเพจได้
ครับ
ถ้าติดตามเพจนี้ถ้าพี่แล้วสมัครงานคนงานคนสวน รับสมัครคน นั่นนู้นนี่นั่นแผนกค้าทำส้มตำแผนกเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟอะไรเดี๋ยวรอติดตามแล้วค่อยเดินทางมาสมัครทักมาในแชท แต่มาแบบนี้มันไม่มีที่นอนมันไม่มีที่งานให้ทำมันไม่มีเงินจ้างมันไม่มีอัตราลงนะ ถ่ายเป็นหลักฐานไว้มึงมารถยังมาดิกล้องไม่ใกล้หน่อย
มารถตู้ครับ
ฮะ
รถตู้
มาที่นครพนมเลย
ครับ
มันมาแต่เช้าเลยไหม เอาแจ็คต้นไม้ไม่รดน้ำให้หน่อยเว้ยตายหมดแล้ว
รถอยู่ครับรถ
เอาถุงออกจากโคนเลยดิฉีกถุงออกไม่งั้นมันตาย เดี๋ยวนั่งเล่นสักข้าว
ครับ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำ
ครับ
เดี๋ยวไอ้ส่งกลับ บ่เนี่ยนี่ครับมาที่ไสอีกนะครับมาจากนครพนมเดี๋ยวเบื้องต้นผมไม่ได้รับนะครับเพราะตอนนี้มันไม่มีที่พัก ในอนาคตว่าจะสร้างโรงเรือนให้กับพี่น้องชาวมาแต่ไสอีกอยู่นะครับรอฝากถึงน้องๆที่จะเดินทางมาหาผมตอนนี้มาก็ไม่ได้พักนะครับไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งเพราะตอนนี้ไม่มีคนดูแล เพราะผมงานผมเยอะผมเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยผมเดินทางออกนอกทุ่งนาพื้นที่บ่อยผมเลยไม่รับไว้นะครับมาแบบนี้เดี๋ยวให้ข้าวให้น้ำกินแล้วก็จะส่งขึ้นรถกลับนะครับให้กลับนะครับเพราะว่า ด้วยห้องพักก็ไม่เพียงพอ เพราะอยู่นี่เลี้ยงไว้หลายคนแล้วนะครับ ไม่ต้องมานะครับ หากพี่จอนนี่ให้มาเดี๋ยวพี่จอนนี่จะโพสต์เปิดรับสมัครแล้วค่อยเดินทางมา เอาอีกหนึ่งมาใช้อีกมาเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะให้เดินทางกลับบ้านของเขานะครับโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ